สวัสดีครับ kodang civic นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มีอีกหนึ่งปัญหานะครับที่ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคย พบเจอมากับตัวแล้วนะครับนั่นก็คือปัญหาพู่เล่หน้าเครื่อง หลุดนะครับผมส่วนจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงนั้นเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับพู่เล่หน้าเครื่องกันก่อนนะครับพู่เล่หน้าเครื่องนะครับก็ชื่อก็บอกตามตัวอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นพู่เล่ที่อยู่ตรงหน้าเครื่องนะครับคือพู่เล่ตัวนี้นะครับพู่เล่ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ ปั่นไดชาร์จ ปั่น แอร์แล้วก็ปั่นพวงมาลัย power นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะอยู่ ฝั่งสายพานนะครับ ซึ่งเจ้าพู่เล่หน้าเครื่องตัวนี้นะครับปัญหาที่เจอบ่อยมากๆนะครับสำหรับพวกเครื่องแคมเดี่ยวจะเจอ บ่อยมากครับผม ก็คือ พู่เล่ตัวนี้ชอบหลุดนะครับ ส่วนสาเหตุ ที่มันหลุดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย แบบคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ สาเหตุที่ทำให้ พู่เล่ หลุดนะครับจากประสบการณ์ ส่วนตัวของผมเองนะครับจะ แบ่งออกเป็น3กรณีใหญ่ๆนะครับก็คือ 1นะครับ น็อตขาด 2 ขันน็อตไม่แน่น 3 ร่องลิ่มสึกหรือแหว่งนะครับ สาเหตุแรกนะครับก็คือ น็อตขาดนะครับ ตัวพู่เล่นะครับก็จะมีน็อตสำหรับยึดพู่เล่อยู่นะครับ ทีนี้ สังเกตนะครับถ้าเกิดว่า น็อตขาดตรงปลายนะครับ ขาดตรงนี้นะครับตรงส่วนนี้ตรงปลายนะครับ นั่นให้สันนิษฐานว่าตัว ข้อเหวี่ยง ของเพื่อนๆนะครับเกิดเป็น taper นะครับ ลักษณะรูของน็อตเกิดเป็น taper นะครับทำให้ ตรงส่วนปลายเนี่ยแน่นแต่ว่าตรงส่วนโคนเนี่ยหลวมนะครับทำให้เกิด แรงเหวี่ยงหนีศูนย์ของตัวน็อตนะครับทำให้ เกิดอาการขาดตรงปลายตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสาเหตุนี้นะครับ เกิดขึ้นนะครับ จะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับก็คือถึงเราเปลี่ยนน็อตใหม่เปลี่ยนพู่เล่ใหม่นะครับน็อตก็จะกลับมาขาดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้วิธีแก้นะครับก็คือต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่อย่างเดียวนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าน็อตขาดตรงโคนนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับอันนี้เราสามารถที่จะ แก้ไขได้นะครับก็คือเปลี่ยนน็อตใหม่เปลี่ยนพู่เล่ใหม่เปลี่ยนลิ่มใหม่ก็จบนะครับผม ส่วนสาเหตุที่2นะครับก็คือ ขันน็อตไม่แน่นนะครับ อันนี้ บางที เราขันน็อตหลวมไปนะครับ ก็คือ ทำให้น็อตเกิดอาการคลายตัวนะครับ ขณะขับ อันนี้ก็ทำให้พู่เล่หลุดได้นะครับ ส่วน ขันน็อตนะครับ ผมจะ ใช้ แรงขันอยู่ที่ 100 ถึง 200 ปอนด์นะครับสำหรับขันน็อตพู่เล่ แล้วก็ใช้ น้ำยา ล็อกเกลียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ล็อกไม่กันคายนะครับ ส่วนสาเหตุที่3นะครับ ก็คือ ร่องลิ่มสึกหรือแหว่งนะครับ อันนี้ สาเหตุเกิดจาก ข้อ 1 ข้อ 2 นะครับ ก็คือน็อตหลุดแล้วทำให้พู่เล่หลวม เกิดอาการ ร่องลิ่มนะครับ ไปตีกันกับตัว ร่องลิ่มของ ข้อเหวี่ยงนะครับทำให้ เกิด ร่องสึกนะครับ อันนี้ต้องดูนะครับ แล้วแต่กรณีว่า มันสึกมากสึกน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่า สึกมากๆเนี่ย เราก็ ต้องถอดข้อเหวี่ยงออกมาเชื่อมนะครับ แล้วก็แต่งร่องลิ่มใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าสึกไม่มาก เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนลิ่ม แล้วก็เปลี่ยนน็อต เปลี่ยนพู่เล่ ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่เคสนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถอดตัว พู่เล่ออกมาตรวจเช็คนะครับว่า รถคันนี้นะครับจะอยู่ ในเคสไหนนะครับ ระหว่าง 3 เคสที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถอดตัว พู่เล่ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คดู ร่องลิ่มกันก่อนนะครับ ว่า สึกมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ ร่องลิ่มสึกแค่ตรงปลาย นิดหน่อยนะครับ ก็คือสามารถที่จะ แก้ไขได้เลยนะครับ ไม่ต้อง เชื่อมแต่ง ข้อเหวี่ยงนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมา ตรวจเช็คตรง รูน็อตตัวเมีย ตรงข้อเหวี่ยงนะครับ ว่ามันเกิดเป็น taper หรือเปล่านะครับ ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ โดยใช้น็อต นะครับ ตัวใหม่มาลอง หมุนดูนะครับ ใช้มือหมุนให้สุดนะครับ แล้วก็ลอง ขยับโยกดูนะครับ ตรงนี้จะต้อง โยกได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันโยกเยอะนะครับก็คือรูน็อตเกิดเป็น taper นะครับทำให้ตัวน็อตเนี่ยขาดตรงปลายนะครับ สำหรับ เคสนี้ก็คือผ่านนะครับ รูน็อตยังแน่นอยู่นะครับ ทีนี้เราจะ มาตรวจเช็คตัวพู่เล่นะครับ ซึ่ง ผมได้เตรียมพู่เล่ตัวใหม่ไว้แล้วนะครับซึ่งเป็นของ มือสองนะครับแต่ว่าเป็นของแท้นะครับ ส่วนตัว พู่เล่นะครับที่ลูกค้า ใส่มานะครับตัวนี้จะเป็นของงานเทียบนะครับเป็นงานไต้หวันนะครับ แล้วก็น็อตก็จะเป็นน็อตใหม่นะครับงานไต้หวันเช่นกันนะครับ ตัวนี้ผม แนะนำนะครับจากประสบการณ์ผมแนะนำให้ใช้เป็นของ มือสองนะครับทั้งพู่เล่แล้วก็ ตัว น็อต ที่ใช้ขันพู่เล่นะครับส่วนตัว ลิ่มนะครับเราสามารถที่จะเบิกของใหม่ซึ่งเป็นของแท้ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว น้ำยากันคลายนะครับ ตัวนี้ สาเหตุที่เราต้องใช้เป็นของแท้นะครับก็เนื่องจากตัวของ เทียบนะครับวัสดุที่เขานำมาผลิตนะครับมันจะค่อนข้างที่จะไม่แข็งแรงนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูนะครับว่า ตัว พู่เล่นะครับ สึกแบบ เยอะมากนะครับทำให้เกิดอาการหลวมนะครับตัวนี้ อันนี้ของแท้นะครับ สังเกตนะครับตัวพู่เล่มันจะมี ร่องอยู่นะครับเป็นแบบคล้ายๆร่องเฟืองนะครับ อันนี้ร่องเฟืองจะสึก ไปหมดแล้วนะครับ หลังจากที่เราทราบสาเหตุของ มูเล่ที่หลุดแล้วนะครับเราก็จะทำการ ตรวจซ่อมแก้ไขนะครับโดย เราจะต้องทำความสะอาดที่ตรง ร่องลิ่มแล้วก็รูน็อตนะครับ โดยผมจะใช้ น้ำมันเบนซินนะครับล้างก่อนนะครับ ผมจะใช้ตัวบล็อก ตัวนี้นะครับ ขนาด 400 นิวตันเมตรนะครับขันนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีก็ต้องใช้เป็นตัวประแจปอนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ ตรวจซ่อม Honda Civic 3 ประตูที่พู่เล่หน้าเครื่อง หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะโดนใจเพื่อนๆ หลายๆคนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้kodang civic ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ